สวยทะลุจอ โบว์เมลดาหน้าสดยังไงก็ไม่รอดจากคำว่า ปัง ใครว่าหน้าสดจะไม่สวย โบว์เมลดา หน้าสดก็ค่าเรียบ สวยแป๊ะปังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ วงการบันเทิงต้องยกให้เธออีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวหน้าหวาน โบว์เมลดา สุศรี สร้างความตะลึงให้กับแฟนๆ และผู้ชมออนไลน์ด้วยการปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ในรายการ จีบหนูหน่อย ทางช่องโคตรคูล EP ล่าสุด แม้จะไม่ใช่แขกรับเชิญหลักแต่กลับกลายเป็นจุดสนใจที่ทุกคนต้องพูดถึง รายงานข่าวระบุว่า โบว์เมลดา เพียงแค่แวะมาทักทายเพื่อนๆในรายการแบบสั้นๆ หลังเสร็จจากกองถ่ายละคร อนงสอง แต่ลุคที่เธอปรากฏตัวนั้นกลับสะกดทุกสายตา ด้วยใบหน้าสดใสไร้ซึ่งเครื่องสำอางใดๆ สวมใส่เพียงเสื้อยืดเรียบๆกับกางเกงขายาวธรรมดา แต่ความเปล่งปลั่งของผิวพรรณและรอยยิ้มที่สดใสกลับสว่างวาบทะลุจอออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ที่ได้ชมภาพและคลิปจากรายการต่างพากันแชร์สนั่นหวั่นไหวในโลกโซเชียล พร้อมตั้งคำถามด้วยความทึ่งว่า นี่คือหน้าสดจริงๆเหรอ ก่อนที่ทีมงานรายการจะออกมายืนยันหนักแน่นว่า โบมาแบบโนเมคอัพจริง ความงามแบบธรรมชาติของโบว์เมลดา ได้รับการยกย่องถึงขั้นที่ภาพนิ่งและคลิปจากรายการถูกแชร์ซ้ำไปมาใน TikTok และ Twitter อย่างรวดเร็ว จนแฮชแท็กโบว์เมลดาและบุญตานาสพุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในช่วงค่ำของวันออกอากาศ พร้อมกับการขนานนามใหม่จากแฟนคลับที่ยกย่องให้เธอเป็นเทพธิดาหน้าสดแห่งปี 2025 นอกจากความสวยที่ไร้การปรุงแต่งแล้ว โบว์เมลดา ยังได้รับคำชมอย่างล้นหลามในเรื่องบุคลิกที่สดใสเป็นกันเองและพูดคุยแซวเพื่อนๆในรายการได้อย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะโมเมนต์น่ารักน่ารักกับโอ๊ตปราโมทย์ที่เคยมีข่าวลือกันในอดีตก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่แฟนๆ ชื่นชอบ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของโบว์เมลดา ขณะนี้เจ้าตัวอยู่ระหว่างพักโปรเจกต์ละครหลังจากเพิ่งจบงานถ่ายทำละครเรื่องล่าสุดกับช่อง 3 แต่ความสวยแบบธรรมชาติของเธอก็ยังคงเปล่งประกายและสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พบเห็น เรียกได้ว่า สวยทะลุจอ ของจริง เกร็ดความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเธอคนนี้ โบว์เมลดา สุศรี โบว์เมลดา สุศรีหรือชื่อเล่นว่าโบ เป็นนักแสดงและอดีตนักร้องสาวมากความสามารถที่แจ้งเกิดจากการเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป Kiss Me Five ในค่ายเพลงวัยรุ่นชื่อดังกามิกาเซ่ ก่อนจะเข้าสู่วงการละครและกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยในเวลาไม่นานด้วยความน่ารักสดใสและบุคลิกธรรมชาติทำให้เธอมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากและเป็นที่ยอมรับในความสามารถทั้งด้านการแสดงและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น